หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ ก้าวย่างทหารดุริยางค์ กรมดุริยางค์ทหารบก โดยการนำของ พลตรีกฤษดาสาลิกา เจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก ภายใต้อุดมการณ์เหล่าทหารดุริยางค์ เป็นผู้นำการดนตรี รักศักดิ์ศรีมีวินัย รวมใจรู้รักสามัคคี จงรักภักดีสถาบัน ยึดมั่นในคุณธรรม หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ตั้งอยู่ในค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เลขที่ ห้าสี่สามทับสองเจ็ด ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี แนวทางในการปฏิบัติงาน หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง มีแนวทางในการปฏิบัติงาน คือ เป็นหน่วยทหารที่มีระเบียบวินัย มีวงดนตรีที่มีศักยภาพ และประสิทธิภาพในการบรรเลง เพื่อนำสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพล พัฒนาคุณภาพงาน และพัฒนาชื่อเสียงของหน่วยต้นสังกัดเหล่าในอนาคตต่อไป ผลการปฏิบัติงานของหน่วย หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง มีภารกิจสนับสนุนการบรรเลงดนตรี ทั้งวงโยธวาทิต และวงหัสดนตรี ให้กับหน่วยทหารภายในพื้นที่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ และหน่วยงานภายนอก ทั้งหน่วยงานราชการ และภาคเอกชน ที่ขอรับการสนับสนุน ซึ่งการออกไปปฏิบัติภารกิจทุกครั้ง ผลการปฏิบัติงานของหน่วยอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเปรียบเทียบจากเสียงตอบรับของหน่วยงานที่ร้องขอรับการสนับสนุน และคุณภาพงานที่ได้ปฏิบัติ รูปแบบการบรรเลงมีความชัดเจน สอดคล้องเหมาะสมกับประเภทของงานที่หน่วยได้รับภารกิจให้ไปปฏิบัติ อีกทั้งหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ยังได้ให้การสนับสนุนวิทยากรเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ในเรื่องการจัดทำวงโยธวาทิต ให้ความรู้เรื่องทฤษฎีดนตรีทั่วไป และเป็นการประชาสัมพันธ์ทหารเหล่าดุริยางค์ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของบุคคลทั่วไป นอกเหนือจากปฏิบัติงานทางด้านดนตรีแล้ว หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ยังมีภารกิจคือ ให้การสนับสนุนกำลังพล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม ชุดเฉพาะกิจ ปัตตานี ในสามจังหวัดชายแดนใต้ จำนวนทั้งสิ้น สามนาย จะเห็นได้ว่าทหารเหล่าดุริยางค์ คือบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นทหาร และปฏิบัติหน้าที่นักดนตรีอยู่ในคราวเดียวกัน ดังนั้นทหารเหล่าดุริยางค์จึงต้องเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย รู้บทบาทหน้าที่ของตน เพื่อพร้อมสำหรับภารกิจของทหารและนักดนตรี
เพื่อให้เป็นการสอดคล้องกับอุดมการณ์ของเหล่าทหารดุริยางค์ของเรา และนโยบายหลัก สิบสอง ประการของผู้บัญชาการทหารบก ผมจึงมีแนวคิดในการวางแนวทางการปฏิบัติงาน ของหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง คือ หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง ต้องเป็นเหมือนบ้านที่ทุกคนที่นี่เป็นเหมือนคนในครอบครัว เมื่อเรารวมใจกันได้ การทำงานทุกอย่างก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่น แล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะส่งผลให้ หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง เป็นหน่วยทหารที่มีวินัย เป็นวงดนตรีทหารที่มีศักยภาพ และมีประสิทธิภาพในการบรรเลง เมื่อเรามีคุณภาพพร้อมในทุกด้าน ทุกอย่างที่เราคิดวางแนวทางไว้ มันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพล เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพงาน เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นการเพิ่มชื่อเสียงให้กับหน่วย เพิ่มศักดิ์ศรีให้กับเหล่าทหารดุริยางค์ในอนาคตต่อไป และหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ จากท่านเจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก ท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน เพื่อให้กำลังพลของหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบก ยี่สิบสอง ได้มีกำลังใจและมีทรัพยากรในการปฏิบัติการ เพื่อสนองตอบนโยบายของท่านเจ้ากรม กองทัพบก และมีโอกาสได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติสืบต่อไป